ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจูนเนอร์วินเทจสวยคลาสสิกรับดีรับไวรับชัดนะครับมาอีกตัวหนึ่ง Onkyo T หกพัน Made in Japan นะครับตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด อายุ สี่สิบสาม ปีแล้วนะครับ ยังใช้งานได้ดีและยังเดิมๆทั้งหมดนะครับ ภายในตัวนี้นะครับ ผมจูนรับคลื่นบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ รับได้ตั้งแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด นะครับ เอ เอ็ม ก็รับดีนะครับ ตัวนี้ระบบการตัด muting ตัดเสียงซ่าได้เด็ดขาดมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ เครื่องภายในสวยสะอาดตานะครับ หวีรับก็โอเคนะครับ ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็มาตรฐานเดียวๆของเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Onkyo นี่เครื่องนะครับก็ประมาณนี้แต่ว่ารับดีมากนะครับ รับไวรับชัดมากนะครับ ตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นเสา เอ เอ็ม นะครับ เสา เอ เอ็ม ก็ชักออกมาได้แบบนี้นะครับ สายซ้ายสายขวาได้นะครับ เพื่อหาสัญญาณนะครับ ตัวนี้ด้านหลังไม่มีสนิมนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดีหลอดไฟหน้าปัดนะครับ ก็ติดหมดปกติทุกอย่างนะครับ รุ่นนี้จะมีประมาณนี้นะครับ สะอาดตาครับ รับดีครับ ใครชอบ Onkyo ใครเล่นก็รู้นะครับ ว่า Onkyo นี่การรับของเขานี่แน่นอนเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ รับไวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝาและทดสอบการรับให้ฟังนะครับใครอยากได้จูเนอร์วินเทจไปเข้าชุดนะครับ Onkyo นะครับ ก็จัดได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบกันเลยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงต้นของการระบาดตะโกนให้กำลัง
นี่ครับสเตอริโอขึ้นปกตินะครับ signal ทำงานดีนะครับ
ส่งหายกาแห้งไว้เลยก็สุดยอดมาก
เก้าสามเก้า
หงิด นี่คำแนะนำจากเพื่อน
วันใด
ศูนย์หกห้าหนึ่ง
ตั้งอยู่ติดถนนอุบลเดชก่อนถึงม.อุบลสอง
ไทย
พอเพียงแบ่งปันเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกัน
ทักทายแบบไทย
ศูนย์สิตั้งอยู่ซ้าย
บ่ได้จัดฟันหน้ากะบ่คมบ่ได้มีนมใหญ่ๆ
จบการเสนอข่าวจากศูนย์ข่าว
ต้อนรับกลับสู่
ขึ้นข้างบน เครือกล้วยก็จะแทงยอด เครือกล้วยแทงยอดออก
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกับดีเจชัยโย
ลองตัด muting นะครับ
มึงเสี่ยวมีอันบ่
เลยถือคนสวยเอาใจอ้าย
การมัจสาร
เล่นใหญ่ อ่าน
ตาย
อยู่ในแผงเดียวกัน
กายฟ้า
ครับทีนี้การ ใช้ในหน่วยงานบริการปฐมภูมิได้
ลองดูนะครับ ตัด muting แล้วนะครับ
ชุมชนอบอุ่นกว่าสอง
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีประโยชน์ต่อ
ท้อแท้หรือหมดกำลังใจ
เพลงลูกทุ่งไทยเสน่ห์มัดใจจนโลก สาบสูญขาด ส่วนน้องคนนี้สิถอย
ทุกอย่าง ที่ผ่านมา ก็โชคดี ให้เงินกลับไป
ลอง เอ เอ็ม นะครับ
ฝ่ายคอลเซ็นเตอร์จะทำหน้า
เอ เอ็ม ก็รับปกตินะครับ กลับมา เอฟ เอ็ม นะครับ
ประหยัดค่าใช้จ่ายมาก
การอยู่ในซอยต้นแทนแจ้งวัฒนะ ซอยแจ้งวัฒนะ
โอเคนะครับ รับดีมากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับจูนเนอร์วินเทจตัวใหญ่อยู่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ